สวัสดีนะครับเพื่อนๆเกมเมอร์เจอกันอีกแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม Dragon Ball Legends นะครับ วันนี้ผมฟาร์มมา หนึ่งหมื่นแปดพัน เพชรเพื่อที่จะมาสุ่มตู้ Super Vegito LR นะครับ มาดูกันว่าวันนี้ผมจะล้างแค้น ไอ ดี ที่แล้วได้ไหมหรือว่าจะตอกย้ำความเจ็บปวดเหมือน ไอ ดี ที่แล้วก่อนที่จะไปดูการสุ่มกาชาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับไปะเราไปดูการสุ่มกาชากันดีกว่าครับมาดูกันว่าวันนี้ผมจะเจ็บเหมือน ไอ ดี ที่แล้วหรือว่าผมจะยิ้มกับ ไอ ดี นี้ดีไปลุยกันที่ multi แรกกันเลยดีกว่าครับไป multi แรกมาสามลำครับยาน โอ้โหพอได้อยู่ครับ เอ้ยแพ้แพ้มีใครมาช่วยไหมเนี่ย ฮันวิทโอ้โหไม่มีใครมาช่วยเลย เศร้าจริงครับทุกคน multi แรกประเดิมด้วยเกลือเลย กดข้ามเลยแล้วกันนะครับ
Nope.
โอ้ยก็ยังดีที่ได้ แอล เอฟ มาโอ้โหออกง่ายเหมือนกันนะ แอล เอฟ multi แรก ก็ถือว่าดีนะครับเพราะว่าโกคูร่างเนี้ยผมหมดการันตีไปตอนที่เข้ามาในเกมใหม่ๆนะครับปะ multi ที่สอง แอล อาร์ Rate Up มาดูกันว่าผมจะได้อะไร อือหือพอโอเคครับ ปกติจะเจอท้องฟ้าสีเขียว ถึงแม้ว่ายานจะมาแค่สามลำก็ตามที หูลุงไหมโอ้โหไม่ลุง แต่แปลงเป็นซูเปอร์ไซย่าก็พอไหวอยู่แล้วมั้งครับ แพ้โอ้ยโอเคท่านวิท โอ้จบครับเบจิต้ามา จบเลย พี่คนนี้มาไม่ต้องหวังอะไรมากครับ จบจริงครับเบจิต้ามาแต่ก็ไม่แน่ครับอาจจะมาก็ได้ มีอะไรมาไหม โอเค จอมปีศาจปิโกโล ต่อกันที่ multi ที่สามครับ อยากจะบอกว่าสอง multi แรกนี้แบบนะ ไม่ไหวครับ multi นี้ โอ้ยบอลเกงกิ ประสบการณ์ไม่ค่อยดีกับบอลเกงกินะครับ กดข้ามเลยแล้วกันทุกคนไม่น่าจะได้หรอก เกลือครับปะต่อกันมัลติฟรี โอเคมีเปอร์เซ็นต์ได้สูงมากครับ ท้องฟ้าสีฟ้ากับเมฆสีทอง สวยครับสวย ดูสิว่าโบลี่จะมาไหม โอเคโบลี่ไม่มาครับ เฮ้ยมีอีกนิดนึงแพ้ โอ้โหจบ เบจิต้ามาอีกแล้ว โหถ้าเป็นวิสมาแล้วก็แปลงเป็นบูนี่มีโอกาสได้สูงมากนะครับ แต่ก็ไม่แน่ลุ้นได้ครับ แอล เอฟ อย่าเพิ่งโผล่มาตอนนี้นะ โอ้ยไม่ไหวเลยอ่ะไม่เอาได้ไหมอ่ะคนเนี้ย ไม่จบแค่นี้นะ อย่าจบแค่นี้เลยได้โปรด โอ้โห เอ้ยมาเบิ้ลเลยเหรอพ่อหนุ่ม ถามจริง เปิดหัวกับตอนท้ายจบ โหดไหม ไปต่อครับมัลติที่เท่าไหร่ไม่รู้มัลติที่ห้า ก็เริ่มดีขึ้นนะโอ้แต่จบเลยครับเบจิต้ามาข้ามเลยแล้วกันครับทุกคน รู้สึกว่านะจะไม่ได้ล้างแค้นนะครับรู้สึกจะตอกย้ำมากกว่าเก่าอีกนะเนี่ย ผมว่าซ้ำรอยเดิมอะ ปะต่อครับ โอ้เศร้าจริงเลด แอล อาร์ up มัลติที่ แอล อาร์ up เป็นแบบนี้ทุกที ไม่น่าไหวครับทุกคน ทำไมช่วงนี้ฟรีเซอร์เก่งขึ้นโอ้โหเบจิต้ามาอีกแล้ว ฮ่าเศร้าครับกดข้ามเลยแล้วกันนะ เกลือรัวๆเลยครับวันนี้ ปะต่อ อือหือจะมาก่อนสักหนึ่งก็ไม่ว่ากันนะ เห็นมีคนบอกว่าได้กันสองสามดาวแดงบ้างแหละห้าดาวแดงบ้างแหละ เราสักห้าดาวนี่ยังได้ยากขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย ไม่น่าจะหวังอะไรครับ โอ้เห็นแอนิเมชันแล้วท้อแท้กดข้ามเลยแล้วกัน ขอสักหนึ่งก่อนไม่ได้เหรอ อือหือเห็นแอนิเมชันแล้วท้อแท้สิ้นหวังมากอะ สิ้นหวังสุดๆ โอเคลาก่อนข้ามเลยแล้วกัน โอ้ยซูเปอร์บลู เพื่อนๆคนไหนที่เห็นผมเกลือขนาดนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะไปลุยกันต่อดีกว่าครับไป อือหือเจ็บ แต่ละ multi ผมจะก้าวข้ามผ่านไปแต่ละ multi ยังไงดีแบบเนี้ย ของหมดในตู้หรือเปล่าเนี่ย ข้ามเลยแล้วกันนะครับ โอ้ยบาดักมา บาดักมาในแอนิเมชันหน่อยได้ไหมร่างนี้เลยอะ ตอนครับ ท้อแท้ น้ำตาลินสิ้นหวัง หาคำพูดมาพูดไม่ถูกกับแอนิเมชันแบบนี้ วันนี้เอาง่ายๆเห็นภูลุงให้ได้ก่อนดีกว่าไหม ก่อนที่เราจะไปเปิดให้ได้ตัวเบจิโต้เนี่ยขอภูลุงให้เห็นก่อนดีกว่าไหมครับ ข้ามเลยแล้วกัน โอ้ยแอสซิสเอามาทำไม อยากได้ตัวหลักไม่อยากได้แอสซิสไปต่อ โอ้โห แต่ละ multi ที่เจอ เหนื่อยครับเหนื่อยจริง ไม่ไหวครับ ผมรับไม่ได้จริงเลยเนี่ย โอ้อะไรมันจะเกลือขนาดเนี้ย ข้ามเลยแล้วกัน ไปต่อครับ multi ฟรี อือหือ จะมีไหมเนี่ยที่เป็นอวกาศท้องฟ้าที่มันแบบสีฟ้าแล้วก็มีเมฆสีทองมาเนี่ยภูก็ไม่รู้อีก โหเศร้าครับ ข้ามเลยแล้วกันนะครับทุกคนจะได้คลิปจะได้ไม่ยาว มาต่อครับ ไม่รู้จะพูดอะไรครับ ไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆเห็นแล้วถึงกับอึ้ง ภูลุงไหมโอ้โหไม่ลุงเลยอะ แอนิเมชันแบบนี้ก็ได้เหรอ เศร้าจริงครับออกยากจริง ข้ามเลยแล้วกัน เห็นมีคนบอกว่าออกยากกันจริงๆนะครับคอมเมนต์มาบอกกันผมก็มั่นใจแล้วแหละว่าออกยากครับ ออกยากจริง ไปครับเราไปต่อกันครับทุกคน โอ้โหแต่ละ multi คอมเมนต์คุยกันได้นะเพื่อนๆว่าแอนิเมชันแต่ละ multi ของผมดีขนาดไหน เศร้าจริง หวังแต่จะเจอภูลุงอย่างเดียวแหละครับตอนนี้ โหดกับผมเหลือเกิน กดข้ามเลยแล้วกันรับไม่ได้ ตอนที่ผมอัดคลิปนะครับผมก็เปิดแอร์ในห้องนะแต่ทำไมมันร้อนอย่างนี้ ตอนครับไป เฮ้ย เหมือนจะดีแค่ตอนช่วงแรกๆนะครับหลังๆนี่แบบนะอย่างที่เพื่อนๆเห็นแหละ เฮ้ย ไม่มีอะไรเลยจะตื่นเต้นทำไม โหไม่ต้องลุ้นแล้วครับไม่น่าได้อะครับข้ามเลยดีกว่า เหลืออีกแค่ หกพัน นะครับประมาณสอง rotation ไปต่อครับไป โอเคพอดีขึ้นครับ ปาดักไม่มาหรอกแบบเนี้ย เรียบร้อยภูก็ไม่รู้ โหไม่ต้องลุ้นเลยครับแบบนี้ข้ามเลยแล้วกันท้อแท้มาก ต่อกันครับเหลือแค่ หกพัน เพชรเท่านั้นเองสอง rotation ไป หมดแรง หมดแรงมากครับแอนิเมชันแบบนี้ ผูลุงไหมอย่าหวัง อย่าหวังเลยครับว่าภูจะลุง กะได้เวลาข้าม โหดจริง โหดมากๆป่ะต่อครับ เฮ้ย ถอนหายใจอีกรอบหนึ่งครับ ต้องถอนหายใจอ่ะทุกคน ไม่ไหวครับกดข้ามเลยแล้วกัน คนเห็นไม่ได้จริงอ่ะ ไปต่อครับ โอเคพอได้ครับทั้งมาไหมเนี่ย แต่คิดว่าทั้งคงไม่มาครับ บาดัก โอ้ยบาดักไม่มาภูลุงไหม โอ้ยังไม่ลุงครับเอ้ยแต่เป็นบูอะ โบลีไม่มาก็พอมีหวังครับ ขอลุ้นแล้วกันนะ multi นี้น่าจะเป็น multi ที่ดีที่สุดแล้วแหละที่ผ่านมา โอ้โห แอล เอฟ มาเลยเหรอเนี่ย นี่ไงครับได้แล้วซูเปอร์เวจิโต้ไม่ใช่ดิ ไม่น่าได้แล้วล่ะครับงานนี้ กดข้ามเลยแล้วกันไป ไปต่อครับไป multi ฟรี โอเคพอไหวครับ หวังว่าจะเห็นบาดักนะ บาดักมาไหมบาดักโอ้โหบาดักไม่มาวืด ผูลุงก็ได้มาผูลุงโอ้โหไม่ลุงอีก โอ้โบลี่มาจบเลยครับ กระจกแตกอย่าหวัง โอ้ภูไม่ลุงแล้วก็บาดักไม่มากระจกก็ไม่แตก ครบครบจริง เรียบร้อยครับข้ามเลยแล้วกันนะไม่น่าลุ้นหรอกครับไม่น่าได้ด้วย เนี่ยนั่นไงสามจริงด้วย โหดมากอ่ะ โหดจริง ไปสามพันเพชรสุดท้ายอีกหนึ่ง rotation โอ้โหแอนิเมชันแบบนี้ข้ามเลยแล้วกันนะครับเอ้ยแต่เดี๋ยวนะขอดูภูลุงแล้วกัน เราไม่ต้องหวังอะไรมากเราอยากเห็นแค่ภูลุงก็พอ ภูลุงไหมโอเครู้เรื่องข้ามครับ โหได้มาอีกหนึ่งอ่ะเนี่ยถามจริง ข้างตู้ ต่อครับไป มีโอกาสครับมีโอกาส มาลุ้นกันว่าบาดักจะมาไหมภูลุงจะได้ไหมเมาติเนี่ยโอ้ยบาดักไม่มา ภูก็ไม่ลุ้งหรอกไม่ต้องพูดถึงโอเครู้เรื่อง เรียบร้อยครับข้ามเลยแล้วกันนะ โหเกลือจ้าจริงๆครับทุกคน สุด สุดมาก ไปต่อครับ โอ้โห ข้ามเลยแล้วกันนะครับทุกคน ไม่น่าจะมีภูลุงแล้วครับแบบนี้ อยากจะร้องไห้จริง เมาติสุดท้ายแล้วครับมาลุ้นกันว่าผมจะเห็นภูลุงไหม เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเลยภูก็ไม่ลุง ข้ามเลยแล้วกันนะครับทุกคน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเปิด gacha หนึ่งหมื่นแปดพัน เพชรในตู้ Super Vegito LR นะครับ หวังว่าจะมาแก้แค้นกับโดนซ้ำเติมเข้าไปใหญ่เพื่อนๆก็เห็นแล้วนะครับว่าเกลือขนาดไหนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวไปก่อนใครที่ยังไม่ได้เปิดหรือยังไม่ได้ก็ขอให้เปิดได้นะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ